The iCon Group บริษัทที่เกิดขึ้นมาเพื่อปฏิวัติวงการการขายของออนไลน์รูปแบบใหม่ ด้วยระบบ Dropship Fulfillment ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องออกไปส่งของเองให้ยุ่งยาก เพราะบริษัทจัดการให้ทั้งหมด ตอบโจทย์ทุกการซื้อขายออนไลน์ผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียว สามารถทำการสั่งซื้อและชำระเงินด้วยระบบ e-payment gateway ซึ่งรองรับบัตรเครดิตทุกธนาคาร และ QR Code เพื่อการชำระเงินทุกประเภท ทำให้การซื้อขายของออนไลน์เป็นเรื่องที่ง่ายยิ่งกว่าเดิม จากความมุ่งมั่นและตั้งใจของคุณพอลวรัตพล วรัตวรกุล ผู้ก่อตั้ง The iCon Group ขึ้นในปี พศ 2561 มีเป้าหมายสำคัญในการส่งต่อความรู้ ความเข้าใจ ในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างถูกวิธี จึงได้ทุ่มเทสร้างโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทย ด้วยทุนสร้างกว่า 300 ล้านบาท เพื่อใช้เป็นสถานที่บ่มเพาะให้ตัวแทนจำหน่ายได้เข้ามาเรียนรู้ฟรี โดยสอนตั้งแต่วิธีการเริ่มต้นธุรกิจบนโลกออนไลน์ ไปจนกระทั่งกลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพที่ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย The iCon Group เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาวที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค เราจึงคัดสรร Active Ingredients สารสกัดนวัตกรรมนำเข้า เพื่อผลิตสินค้าคุณภาพสูงที่ควบคุมมาตรฐาน GMP GMP PICS Halal และผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ภายใต้แบรนด์สินค้าบูมและเปิดตัวสินค้าแรกคือบูมคอลลาเจนที่คัดสรรสารสกัดเกรดพรีเมียมถึง 36 ชนิดมารวมไว้ในหนึ่งเดียว โดยมีดารานักแสดงและพี่น้องสื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมแสดงความยินดีในงานเปิดตัวครั้งแรกเป็นจำนวนมาก พลิกโฉมวงการธุรกิจออนไลน์ด้วยการเปิดตัวแบรนด์กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพ Room Coffee ที่ได้หนุ่มมาดเข้มอารมณ์ดีอย่างคุณบอยปกรณ์มาเป็นพรีเซนเตอร์ ปลุกกระแสคนรักผิวด้วยนักร้องนักแสดงชื่อดัง เจ้าของฉายาหล่อขั้นเทพ คุณโดมปกรณ์ลำมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์บูมกลูตาช็อต พร้อมปกป้องเสริมภูมิต้านทานให้แข็งแรงด้วยบูมวิตซีที่ได้สามีแห่งชาติอย่างคุณป้องณวัฒน์มาเป็นพรีเซนเตอร์ ตอกย้ำความน่าเชื่อถือด้วยการคว้าซูเปอร์สตาร์คนล่าสุด อย่างคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นักแสดงชื่อดังของเมืองไทย มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่ล่าสุดอย่างบูมดีเน็กซ์และล่าสุดกับบูมไอซีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงดวงตา ที่ได้รับเอกสิทธิ์ Bioactivist นวัตกรรมที่คิดค้นและพัฒนาโดย สตาร์ทอัพของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช โดยได้นักแสดงวัยรุ่นชื่อดังอย่าง PP Krit มาเป็นพรีเซนเตอร์ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในงาน The iCon Phenomenon ยึดพื้นที่สื่อทุกสำนัก และยังติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยอีกด้วย พร้อมเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชน คุณกันกันตถาวร พิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทย มาทำหน้าที่บอกเล่าข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ และดูแลภาพรวมการสื่อสารขององค์กรทั้งระบบ ล่าสุดกับผลิตภัณฑ์ตัวแรกในการดูแลช่องปากและฟัน Boom Nutrition Toothpaste นวัตกรรมยาสีฟันสมุนไพรไมโครเจล ที่รวมสารสกัดเกรดพรีเมียม 8 ชนิด และฟลูออไรด์มากถึง 1,500 ppm สุดเซอร์ไพรส์ เปิดตัวพรีเซนเตอร์ผอ.กันกันตถาวรอย่างยิ่งใหญ่ ในงาน The Icon Evolution ที่รวมตัวนักธุรกิจออนไลน์ผู้ประสบความสำเร็จมากมายไว้ในงานนี้ ที่จะมาถ่ายทอดเคล็ดลับในการทำธุรกิจออนไลน์แบบจัดเต็มตลอดทั้งงาน เพื่อรองรับการเติบโตอย่างก้าวกระโดด จึงได้เปิดตัว The iCon Warehouse โกดังจัดเก็บสินค้าขนาดใหญ่ วัสดุโครงสร้าง food grade ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล มีพื้นที่จัดเก็บสินค้ากว่า 3,000 ตารางเมตร มีระบบรักษาความปลอดภัยและ CCTV ควบคุมสินค้าด้วยระบบปิดที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ตลอด 24 ชั่วโมง รองรับสินค้าได้มากถึง 5 ล้านชิ้น ตอกย้ำความสำเร็จด้วยการทุ่มทุนกว่า 250 ล้านบาท สร้างปรากฏการณ์ The Icon Phenomenon ปูพรมสื่อโฆษณา Out of Home ป้ายบิลบอร์ด ครอบคลุมสูงสุดทั่วประเทศไทย เพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความไว้วางใจให้กับผู้บริโภค ในปี 2564 ก้าวสู่แบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่ง สร้างยอดขายมากกว่า 4,950 ล้านบาท และขยายธุรกิจออกสู่ตลาดต่างประเทศ พร้อมทั้งตั้งเป้าหมาย ทะยานสู่ยอดขาย 10,000 ล้านบาท ภายในระยะเวลา 5 ปี ตอบโจทย์ผู้บริโภคจนคว้ารางวัลบริษัทธรรมภิบาล และผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี 2019 คว้ารางวัล Young Self-Made Millionaires Award 2021 ในสาขารางวัล Best of Wellness Award คว้า 2 รางวัลจากงาน Lip Beauty Award 2022 ในด้าน Best Multivitamin Daily Supplement จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom d n e x และ Best Weight Management Supplement จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom Gogo Plus อีกหนึ่งรางวัลจาก Hello Beauty Awards ในด้าน The Best Dietary Supplement จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom Gogo Plus และ The Best Multivitamins จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom d n e x คว้ารางวัลต่อมาคือ The Masterpiece of Influential CEO ในงานประกาศผลรางวัล Thailand Health and Beauty Awards อายุน้อยร้อยล้าน ปี 2565 และล่าสุดอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ รางวัล Pioneer Innovation Award 2022 ของผลิตภัณฑ์ Zipway Protein Plus และรางวัลการเป็นผู้นำแห่งอุตสาหกรรมการขายออนไลน์ Industry Leadership Award 2022 และยังได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณในฐานะหน่วยงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำปี 2565 จากปณิธานสำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปัน เรามีความตั้งใจที่จะคืนกำไรสู่สังคม ทั้งในรูปแบบกิจกรรม CSR การบริจาค และการให้ความช่วยเหลือผ่านโครงการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม จากทั้งหมดนี้ The iCon Group จึงถือเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นต้นแบบของธุรกิจออนไลน์อาหารเสริมสีขาว ที่พร้อมจะส่งต่อสินค้าคุณภาพ มาตรฐานระดับสากล เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คน